สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนนะครับผมวิธีผสมอาหารนกกรงหัวจุกนะครับผมที่ใช้ในการแข่งขันนะครับผมให้เพื่อนๆได้เอาไปลองใช้ไปลองทำนะครับผมจะอธิบาย ให้ละเอียดนะครับผมใคร สงสัยตรงไหนนะครับผมก็เดี๋ยวจะ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะแล้วผมจะตอบให้ทุกเมนต์นะครับผม มาลองฟังกันดูนะ ขั้นแรกนะครับผมสิ่งที่เราจะเตรียมในการผสมอาหารนกกรงหัวจุกนะมีกี่อย่างผมจะบอกในนี้นะครับผม เราเตรียมน้ำผึ้งป่านะครับผมแล้วก็อาหารนกกรงหัวจุก3ซอง3ยี่ห้อนะครับผม เราจะใช้เป็นโอท็อป แล้วก็ซูพีม แล้วก็ ของ แล้วก็ของโจโจ้นะครับผมโอท็อปซูพีมโจโจ้ น้ำผึ้งป่าM150 แล้วก็พริกไทยนะครับผมพริกไทยขวด แล้วก็ ไข่ไก่นะครับผมเอาเฉพาะไข่แดงนะไข่ขาวเราทิ้งนะเราไม่เอานะครับผมเอาไข่แดงมาทั้งหมด2ใบพอนะครับผมใช้2ใบนะต่ออาหารทั้งหมด3ซองนะครับผม แล้วก็ M150 นะครับผมนี่คือผมสรุป ให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับผมว่า วัตถุดิบมีอะไรบ้างก็ได้บอกไปแล้วนะอาหาร3ยี่ห้อ3ซอง พริกป่นพริกไทย บางสูตรเขาใช้พริกป่นนะบางสูตรเขาก็ใช้พริกไทยนะใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับผม M150 เราก็จะใช้ไม่มากนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาผสมนะแล้วก็น้ำผึ้งป่าด้วยนะครับผมพวกนี้รวมๆนะเดี๋ยวเราเอามา ผสมนะกับไข่แดงผสมทั้งหมดเลยแล้วก็กวนกวนกวนนะครับผมให้แห้งแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับผมมีอีกส่วนผสมหนึ่งอยากให้ใส่ก่อนที่ว่าจะนำไปตากแดดนะครับผม ที่กล่าวมาทั้งหมดนะ ก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือวิตามินซันนกคงนะครับผมก็ใส่ไปประมาณสัก10หยดนะ เราใส่ไปในอาหารชุดนี้นะเราหยดไปข้างในเลยนะครับผม10หยด มาผมอธิบายให้ฟังขั้นแรกเลยนะครับผม ขั้นแรกเลยเราเทอาหาร3ซองเจ้า3ซองนี้นะโอท็อป ซูพีมแล้วก็ โจโจ้แบบซองนะครับผมเราเทอาหารลงไปนะ เราเทอาหารใส่ภาชนะที่ไว้กวนนะครับผมอันดับต่อไปก็คือใส่ไข่แดงนะไข่แดง2ฟองที่เราเอาไข่ขาวออกไปแล้วนะไม่มีไข่ขาวนะเอาเฉพาะไข่แดงใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่พริกไทยนะ พริกไทยเราใส่ไปสักฝานะเรากะให้พอนกได้กินเลยนกมัน มันได้รับร้อนๆก็ตือรือร้นนะพวกนี้นะครับผมพอเราใส่พวกนี้เสร็จใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปนะถ้าM150 ที่ผมบอกให้เตรียมไว้นะเพื่อนๆก็ใส่ไปสัก 2-3 ขวานะครับผม ถ้าใครอยากให้นกได้คุณค่าทางอาหารมากอีกนิดนะสามารถใส่ซุปเบนสกัดได้นะซุปไก่นะครับผมมันเป็นเบนซุปไก่สกัดนะครับผมสามารถ ใส่เพิ่มไปได้แล้วก็ตบท้ายด้วย น้ำผึ้งป่านะครับผมพอเราเตรียมน้ำผึ้งป่าเลยใช่ไหมตอนนี้ทุกอย่างคืออยู่ในจานหมดแล้วนะครับผมเราก็ ตบท้ายนะครับผมตบท้ายด้วยวิตามิน ซันนกกรงนะครับผมเป็นวิตามินตัวนี้นะครับผม หยดลงไปนะครับผมสัก 4-5 หยดหรือ 5-10 หยดนะ เข้มๆได้ก็ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ ตีนะครับผมกวนให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับผม <coughs> ก่อนอื่นก็ขอขายของตัวสุดท้ายนี่ก่อนนะครับผมที่เป็นส่วนผสมใน ตัวสำคัญของการผสมอาหารนกกรงหัวจุกสูตรเก่งสูตรนี้นะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ทาง ID Line ด้านล่างนี้เลยนะครับผม แอดไลน์ไปหรือคลิกเข้าไปทางลิงก์นะก็จะไปเจอกับแชทของผมนั้นแล้วก็บอกว่าสนใจ รับวิตามินครับเดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะครับผม แล้วก็ สูตรนี้นะครับผมเป็นสูตรนกกรงหัวจุกแข่งขันนะครับผมตัวนี้อย่าลืมอย่าขาดนะครับผมไว้ปิดท้ายหยอดปิดท้ายนะครับผมยิ่งเข้ม นกจะยิ่งร้องดีนะครับผมนกสมบูรณ์นกคึกนกคักแน่นอนนะ เหมือนเดิมนะครับผมสนใจก็แอดไปทาง ลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ทางคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับผม วิตามินซันนกกรงได้หมดไปแล้วนะรถเลขนะตอนนี้รถที่2ของก็เข้ามาแล้วนะใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งซื้อทางด้านล่างได้เลยนะครับผมโอนแล้วก็แจ้งสลิป แล้วก็เพื่อนๆจะรอรับเลขบัตรพัสดุได้เลยนะครับผมเพื่อ รอรับ ของนะครับผมเอาไปใช้นะครับผมเป็นสารสกัดธรรมชาติไม่มีสารตกค้างนะครับผมเป็นวิตามินหัวสูงนะครับผมเป็นวิตามินสูตรเข้มข้นนะครับผมมีวิตามินมันจะได้ไป2ขวดนะครับผมก็จะเป็นวิตามินกับแคลเซียมนะครับผมในการใช้ก็คือใช้สลับกันนะใช้สลับกันวันนี้เราใช้ขวดสีขาวพรุ่งนี้เราใช้ขวดสีดำอีกวันนึงใช้ขวดสีขาวสลับกันไปนะครับผมแต่ว่าถ้าไปแข่งนะครับผมเราจะใช้ฝาสีดำนะสูตรแข่งขันนะครับผมฝาสีขาวก็จะเป็นสูตรเลี้ยงนะถ้าไปแข่งเราจะใส่ฝาสีดำเข้มๆไม่กินนะครับผมเพื่อเป็นการกระตุ้นร้องให้นกกรงหัวจุกอารมณ์ดีนะร้องเยอะร้องมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาต่อที่อาหารนะครับผมหลังจากที่ผมบอกว่าใส่3ซองไปแล้วไข่ไก่แล้ว มีอะไรนะมี ผง พริกไทย เราใส่พริกไทยไปแล้วนะตอนนี้เราใส่ไข่ไก่แดงไปแล้วนะไข่แดงไข่ไก่นะครับผมเราใส่ไปแล้วเราใส่ M150 แล้ว เราปิดท้ายด้วยเบลนใส่แล้วแล้วก็ปิดท้าย ด้วยวิตามินซันนกกรงนะครับผมก็คือ เป็นอันเสร็จสิ้นนะเราใส่หมดแล้วนะน้ำผึ้งทุกอย่าง กวนให้ดีนะครับผมแล้วก็ไปตากแดดนะก็ควรระวังนะครับผม ถ้าเราตากแดดคือเราคลายไม่ดีนะครับผมมันแห้งไม่ถึงทุกเม็ดนะครับผม มันจะขึ้นเชื้อรานะถ้าเพื่อนๆตากแดดไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะ แดดไม่ดีอย่าทำนะครับผมการทำอาหารนกกรงสูตรนกแข่งนะครับผมยิ่งมีไข่แดงเห็นไหมไข่แดงนี่เป็นตัวที่ว่ากินแล้วทำให้นกคึกเลยนะห้ามขาดเลยนะครับผม ถ้าไม่มีไข่ไก่ไก่ต้องเป็นไข่ไก่แจ้ได้ไข่ไก่ชนได้นะครับผมทดแทนกันได้เอาเฉพาะไข่แดงมาผสมนะครับผมอาหาร3ตัวนี้ที่ผมบอกไปนะส่วนมากจะเป็นซองนะโจโจ้ก็เป็นซองนะครับผม โจโจ้ถ้าเป็นเพกแบบอื่นมันยังผมว่ายังไม่เข้าสูตรนะสูตรนี้ก็ดีเต็มที่แล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูนะส่วนมากเขาจะผสมให้นกแข่งไว้กินนะครับผม คำเตือนนะถ้าไม่เดทไม่ดีจริงอย่าทำนะครับผมเพราะว่าเราทำเสร็จใช่ไหมเราเอามาเก็บในปุกนะครับผมถ้าแดดมันไม่ถึงจริงๆมันจะขึ้นเชื้อราพอขึ้นเชื้อราเราเอาไปให้นกกรงหัวจุกกินนะครับผมนกก็จะท้องเสียแล้วก็ลำบากได้นะครับผม อันนี้มี FC ช่องผมบางคนไปทำแล้วแดดไม่ดีจริงแต่ไปทำย้ำนะครับผมแดดต้องดีต้องถึงจริงๆนะครับผมใส่น้ำผึ้งให้มาก และที่สำคัญนะครับผมอุปกรณ์ใส่ครบหมดเราตบด้วยวิตามินซันนกกรงนะเข้าสูตรเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากวิตามินซันนกกรงด้วยนะครับผม ใครสนใจก็ add ทางด้านล่างเลยนะครับผม add ไลน์ไปนะเป็นวิตามินธรรมชาติฝากกันด้วยนะครับผม ใครที่สนใจก็กดสั่งซื้อกันได้นะครับผมตอนนี้ ผมก็มีทาง Shopee แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับผม ใครสนใจ add ไลน์นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ